ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Free Fire Celebrity Showdown เป็นการแข่งขันรวมพลเหล่าดารา กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์และสตรีมเมอร์ไว้ในที่เดียวกัน ระยะเวลาในการแข่งขันจะจัดทั้งสิ้น สาม สัปดาห์ ตลอดเดือนกรกฎาคม โดยจะจัดแข่งสัปดาห์ละ สาม วัน ในสัปดาห์แรกจะจัดแข่งกันในวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กรกฎาคม ในสัปดาห์ที่สองจะจัดแข่งกันในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า และสัปดาห์ที่สาม ซึ่งเป็นรอบ final จะจัดแข่งกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ทีมที่เข้าร่วมทั้งหมดจะมีทั้งสิ้น สามสิบสอง ทีม โดยแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งละ สิบหก ทีม ทีมแรก ทีมสายฟ้า และทีมพายุ ในสัปดาห์แรกจะเป็นการแข่งขันของฝั่งทีมสายฟ้า และสัปดาห์ที่สองจะเป็นการแข่งขันของทีมฝั่งพายุ โดยจะเฟ้นหา แปด ทีมที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่ม ไปแข่งกันในสัปดาห์สุดท้ายของรอบ final กติกาการแข่งขันจะทำการแข่งกันในโหมด Duo โดยใช้จำนวนแมตช์ทั้งสิ้น เก้า แมตช์และแผนที่เราจะใช้ทั้งหมด สาม แผนที่ด้วยกัน เริ่มด้วย ด่านเกาะสวรรค์ ตามมาด้วยด่านแดนชำระบาปและปิดท้ายณด่านทะเลทราย เกณฑ์ในการนับคะแนนจะเริ่มนับจากอันดับที่หนึ่งซึ่งได้คะแนนมากที่สุด จากนั้นจะลดหย่อนคะแนนตามลำดับลงไป จนถึงลำดับสุดท้าย อีกทั้งยังนับคะแนนจากการสังหาร หนึ่งสังหารต่อหนึ่งคะแนน การแข่งขันในครั้งนี้ เรายังได้เตรียมรางวัลไว้หลายประเภท มีดังนี้ รางวัลสำหรับแชมเปี้ยน รางวัลสำหรับสุดยอดผู้เล่นที่สังหารมากที่สุด รางวัลสุดยอดผู้เล่นจากทีมพายุ รางวัลสุดยอดผู้เล่นจากทีมสายฟ้า และรางวัลขวัญใจคนดู